ดวงของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ อ่านะครับได้แปดถ้วยนะครับ มีเกณฑ์เดินทาง เดินทางไกลนะครับ ไกลบ้าน ไกลครอบครัวนะครับ อาจจะไปทำงานหรือไปเที่ยว อ่าก็ได้นะ ส่วนในเรื่องความรักนะช่วงนี้คนโสด จะไม่ค่อย คิดจะมีแฟน หันหลังให้ความรักแบบนี้นะครับ อยากจะพักก่อนในช่วงเวลานี้นะครับ อ่านี่แหละ มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศนะ เดินทางไกลกันสุดคือต่างประเทศอย่างที่บอกนะครับอ่าเนี่ยมีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะครับ ชาวลัคนากัน อ่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะ ถูกหวยนะครับ ส่วนใครที่มี คู่อยู่แล้วนะครับ อยากจะมีลูกก็มีเกณฑ์ในลูกด้วยนะ อ่า ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ จะได้บ้านใหม่ด้วย ราศีกันเนี่ย ใครทำงานบันเทิงอยู่หรือว่า ทำงานด้าน กลางคืนนี่แหละนะครับ หรือใครที่ทำช่อง YouTube ช่องออนไลน์อยู่นะ มีเกณฑ์โด่งดังนะครับ มันจะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้น มันเด่นเด่นเรื่องงานพวกนี้งานบันเทิงอ่ะเอาง่ายๆนะครับ ชาวลัคนาราศีกันนะ เรื่องความรักอย่างที่บอกมีคนเข้ามาชอบแต่แต่ไม่ยังไม่เลือกใครนะ อ่า สี่ถ้วยนี่คือเป็นความลังเลยังเลือกอยู่นะครับ มีเสน่ห์ก็จริงแหละ แต่ว่า ยังไม่อยากมีใครนะช่วงช่วงเวลานี้หวง ความโสดของตัวเองอยู่ หรือคุณกำลังสนุกกับการทำงาน นะ ให้การงานมันเด่นนะครับเนี่ยได้งานดีนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานดีได้ถูกโปรโมทถูกเลื่อนขั้นขึ้น นะครับชาวลัคนาราศีกันบางทีการเดินทางครั้งนี้ อาจจะเดินทางเพื่อไปรับตำแหน่งอย่างนี้ก็ได้ นะครับชาวลัคนากันนะ มีโชคลาภ การเงินก็มาจากโชคนี่แหละถึงแม้ไพ่เงินมันไม่ขึ้นก็ตามนะครับมีไพ่ The World ขึ้นมานี่คือก็ไม่ต้องกังวลนะ จะมีโชคด้วยนะครับ งานดีอ่ะโด่งดังมีชื่อเสียงขึ้น แบบนี้ นะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าต้องทำงานแลกมาด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกันนะ อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ มันเป็นปกติของการทำนายนะครับว่ามันต้องมีเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีด้วย นะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนเรื่องไม่ดี นะครับก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะ เอาไว้เป็นข้อคิดเตือนสติตัวเองจะได้ไม่ประมาทนะครับ